น้ำก็หมด ค่าไฟ ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้จ่าย ช่วงนี้ขี่รถระวังด้วยนะอันตรายป่ะ
ได้พี่บางทีมันเผลอไปหน่อย
แล้วจำที่พ่อสอนได้ไหมอ่ะ
จำได้สิพี่พ่อบอกว่าให้ตั้งใจเรียนเป็นคนดีแล้วพี่อะจำที่แม่สอนได้เปล่า
เฮ้ยจำได้อยู่แล้วแม่บอกว่าให้รักน้องดูแลน้อง เวลามีปัญหาอะไรอ่ะอย่าทิ้งน้องนะเว้ย น้องคนนี้พี่รักอยู่แล้วไม่ทิ้งหรอก ไป อาร์ตี้ วันนี้พี่ว่าจะลองไปสมัครงานใหม่ดูอะ งานที่เคยสมัครไป ไม่เห็นมีที่ไหนเรียกตัวเลย ไหนเราต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าบ้านอีก แบบนี้ไม่ไหวแน่วะ
ผมจะตั้งใจเรียนพี่
อืม
ถ้าผมจบมาผมจะหางานทำช่วยพี่อีกทางหนึ่ง
พี่ก็ลองไปสมัครงานดูนะ เผื่อว่า วันนี้อาจจะได้บ้าง เพื่อชีวิตเราสองคน
ผมไปซื้อข้าวที่ตลาดก่อนนะพี่
อืม
เดี๋ยวผมมา
อืมเอาเงินที่พี่ไป มีอยู่แค่เนี้ยลองดูว่าซื้ออะไรได้บ้างนะ ค่อยๆไปนะ
ครับ
อาม อาร์ตี้โดนรถชนที่หน้าวัด
ฮะ
รถเฉียว
นี่
เป็นรถเฉียวจะเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรนี่ อาตี้ อาตี้
พยาบาล
อาตี้
โทรตามตำรวจได้ยังเนี่ย เป็นอะไรเยอะหรือเปล่าเนี่ย
ไหวไหมตี้ตื่น ตี้ พี่ โทรเรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อยพี่ อาตี้ตื่น ตื่น พี่ช่วยผมหน่อย พี่ ช่วยผมหน่อย อาตี้ ตื่น ตื่น ไป น้ำก็หมด ค่าไฟ ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้จ่าย ทำไมไม่จะตายไปเลยวะ
ถึงเวลาจ่ายค่าเช่าแล้วนะอาม นี่มันผ่านมาตั้ง3 เดือนแล้วนะ จะให้เจ๊ทำยังไงกับเธอดี ฮะ
ผมขอเวลาอีกสักพักนะเจ๊ ผมไม่มีงานทำเลยครับ เมื่อเช้าก็เพิ่งไปสมัครงานมา ยังไม่ได้เลยครับเจ๊ อีกอย่างน้องผมไม่สบายด้วยครับ งั้นอีก2-3 วัน ผมเอาไปให้นะครับ
จะให้เจ๊เชื่อใจเธอได้ยังไง มาหลายครั้งไม่ได้ค่าเช่ากลับไปเลย กี่ครั้งกี่ครั้งเธอก็เลื่อนตลอด คนอื่นเขาจ่ายไปกันหมดแล้ว เหลือแต่เธอนี่แหละ ถ้าเจ๊มาครั้งหน้าแล้วถ้าไม่ได้ค่าเช่าอีกนะ เจ๊คงต้องให้เธอออกไปอยู่ที่อื่นแล้ว นะ
2-3 วันชัวร์ครับเจ๊ ผมเอาไปให้เองเลยครับ
ได้2-3 วันนะ ถ้าไม่ได้ เสียเวลา
อาร์ตี้พี่ได้งานทำแล้วนะ ตี้ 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 ตี้ตื่น ตี้ อาร์ตี้ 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 ทำไมทิ้งพี่ไป ในที่สัญญา เราสัญญาจะดูแลกัน
เจ๊ขอแสดงความเสียใจกับอาร์มด้วยนะ ที่ต้องสูญเสียน้องชายสุดที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ไม่ต้องคิดมากนะอาร์ม ตั้งใจทำงานเพื่ออนาคตเพื่อชีวิตที่วันที่ดีในวันข้างหน้าของเรา
ผมจะพยายาม ทำให้เต็มที่ครับ
และเจ๊ฝากดูแลบ้านเช่า ด้วยล่ะ ดูแลให้ดีเหมือนบ้านของตัวเอง เพราะว่าเจ๊ จะไปอยู่ต่างประเทศกับลูกสาวเจแล้วนะ อยู่แบบถาวรเลย ยังไง ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ฝากดูแลบ้านด้วยล่ะอาม จ้ะเจ๊ขอตัวก่อนนะ